สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเป็นวันที่ผมเนี่ยรอคอยมานานมาก เพราะว่าผมจะมาสอนทุกคนนะฮะแก้ XAMPP Error นะครับก็คือปัญหาเนี่ยมักจะเกิดขึ้นแทบทุกคนเลยที่ใช้ XAMPP นะใครที่เบื่อไปใช้ Docker ก็ได้นะผมมีวิดีโอสอนอยู่นะฮะแต่แน่นอนว่าก็ยังมีหลายคนซึ่งเป็นส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังคงอยากที่จะใช้ XAMPP อยู่เพราะว่ามันง่ายมันไม่ต้องไป set up อะไรเยอะใช่ไหมครับ ผมก็เลยรอเวลาเนี้ยรอที่มันจะมี error เพราะว่าทุกครั้งที่มัน error ผมก็แก้เองไปแล้วแล้วก็ลืมว่าจะทำคลิปนะครับแต่วันเนี้ยก็คือมันมีปัญหาพอดีนะก็เลยจะมาพาทุกคนดูวิธีแก้บอกเลยว่าดูจบบรรลุนะฮะแล้วแก้ได้แน่นอน 100% นะครับผม อ่ะทีนี้มาดูกันนะครับปัญหาหนึ่งที่คนใช้ XAMPP เนี่ยนะครับจะเจอก็คือบางครั้งเนี่ยเวลาทุกคนจะ start ตัวApache ก็คือ start ได้นะครับแต่พอมาถึงในส่วนของ MySQL เนี่ย ลองมา start ดูนะครับ ทุกคนจะเห็นว่า error นะฮะปัญหาเนี่ยบอกเลยเป็นปัญหาโลกแตกของแบบทุกคนน่ะที่มาใช้ XAMPP นะครับนี่ error MySQL shutdown unexpectedly นะครับตรงเนี้ยหลายคนก็จะไม่รู้ว่าวิธีแก้ยังไงแล้วก็ปวดหัวแบบโอ๊ยทำไมมันมีปัญหาจังเลยนะครับก็มาดูวิธีแก้กันนะตั้งใจดูผมจะทำช้าๆให้ดูนะครับถ้าใครเจอปัญหานี้นะครับอันดับแรกเลยนะครับให้ทุกคนนะฮะมาที่ตรงนี้ มาที่ config นะฮะแล้วก็มาเลือกที่ browse นะครับผมปึ๊บ ทีเนี้ยมันจะมาที่ตรงนี้นะครับก็คือจะเป็น drive ที่ทุกคนติดตั้งใช่ไหมโฟลเดอร์ XAMPP แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ MySQL นะครับทีเนี้ยทุกคนมาที่โฟลเดอร์ตัวนี้ครับ โฟลเดอร์ data เนี่ยเดี๋ยวเราจะ duplicate ตัวเนี้ยมาอีกตัวหนึ่งก็ให้ทุกคนเนี่ยเลือกที่โฟลเดอร์ตัวนี้นะครับแล้วก็ copy นะปึ๊บจากนั้นให้ทุกคน paste ไปเลยนะครับคลิกข้างนอกก่อนก็ได้แล้วก็ paste ไป เราจะได้โฟลเดอร์ data copy มาไอตัวเนี้ยเหมือนเป็นโฟลเดอร์ที่เราจะ backup ไฟล์ต่างๆไว้เห็นไหมนะครับโอเคซึ่งตอนนี้เราทำการ copy folder data แล้วมันก็จะได้เป็น data dash copy นะครับทีเนี้ยทุกคนมาข้างในโฟลเดอร์ data ตัวนี้นะตัวนี้ไม่ต้องไปยุ่งมันเพราะว่าเราเผื่อไว้นะเรามาที่โฟลเดอร์ data ตัวนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับทีเนี้ยข้างในนี้มันก็จะมีไฟล์อะไรเต็มไปหมดเลยนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยคุมเลยปึ๊บ ทีนี้เนี่ยสำคัญมากตรงนี้ก็คือให้ทุกคนสังเกตว่าฐานข้อมูลตัวไหนที่ทุกคนใช้อยู่อย่างเช่นตัวเนี้ยผมมีแค่ไอตัวเดียวที่ผมใช้นะนอกนั้นผมไม่ใช้ ทุกคนก็ดูของทุกคนนะเผื่อบางคนมี 2-3 ตัวที่ใช้อยู่นะครับผมจะเอาตัวนี้ออกก็คือกด Ctrl ค้างแล้วก็คลิกนะเป็นการเอาออกนะฮะแล้วก็ไฟล์อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น ib data 1 ตัวนี้ก็คลิกเอาออกนะครับ แค่นี้นอกนั้นเนี่ยทุกคนก็ลบไปเลยกด delete ไปเลยนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งนะเราจะไม่ลบตัวฐานข้อมูลของเรานะครับในที่นี้ผมมีแค่ตัวเดียวตัวนี้นะนะครับแล้วก็เราจะไม่ลบไฟล์ ib data 1นะครับนอกนั้นลบทิ้งไปเลยโอเคแล้วก็กด delete ไปเลยมันก็จะเหลือแค่นี้นะครับจากนั้นทำไงต่อนะครับจากนั้นให้ทุกคนย้อนกลับมา ปึ๊บหน้านี้ แล้วทีเนี้ยให้ทุกคนไปที่โฟลเดอร์ backup ซึ่งในโฟลเดอร์ backup เนี่ยมันก็จะมีพวกไฟล์พวกนี้ใช่ไหมฮะ ซึ่งในตัวโฟลเดอร์ backup เนี่ยนะครับให้ทุกคนนะฮะก็คลุมเหมือนเดิมเลย แต่ว่ายกเว้นตัวไฟล์ตัวนี้ ib data นะครับ ทุกคนจะเห็นว่ามันมีฐานข้อมูลอย่างเช่น test อะไรพวกเนี้ย แต่มันไม่มีฐานข้อมูลไอตัวล่าสุดเมื่อกี้ที่ผมเลือกมันอ่ะเออนะฮะ ก็แค่นี้เลยคลุมทั้งหมดยกเว้นว่าไอตัว ib data 1 ตัวนี้นะครับ ทีเนี้ยทุกคนก็ copy มาเลยนะครับ ก็กด copy ตัวนี้มา เรา copy มาแล้วนะครับ ทีนี้ก็ย้อนกลับมาปึ๊บ แล้วก็มาที่ตัว folder data จากนั้นนะครับให้ทุกคน paste ลงไปเลยปึ๊บ นะครับ ก็ paste ลงมาทั้งหมดปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยแค่นี้นะครับทุกคน จากนั้นเนี่ยก็ให้ทุกคนกลับมานะครับที่ XAMPP นะ มาสตาร์ทดูปึ๊บ ทุกคนจะเห็นนะครับว่าแก้ได้แล้วเห็นไหมว่าทำเสร็จปุ๊บแก้ได้ทันทีนะ เราก็สามารถเนี่ยเข้ามาที่ฐานข้อมูลได้นะครับ จากเดิมที่มัน error นะ ก็ตรงเนี้ยใครมีปัญหาลองเอาไปแก้ดูนะครับ ผมเชื่อว่าจะทำให้ทุกคนแก้ได้จริง ๆ ผมมั่นใจเลยว่าแก้ได้แน่นอนนะ ถ้าทำตามขั้นตอนเป๊ะๆเลยนะครับผมแต่ใครเบื่อนะ ผมก็แนะนำใครเบื่อที่จะเจอไอ error ตัวเนี้ยไปใช้ Docker ก็ได้ หรือว่าเป็นเครื่องมือตัวอื่นก็ได้ มันก็จะมีหลายตัวแต่นั่นแหละครับ ที่มาสอนเพราะว่าเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็คือใช้ XAMPP นะ ก็เลยอยากจะพามาดูวิธีแก้กันนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะทำให้ทุกคนบรรลุกันนะครับ โอเค หากชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ และรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะฮะ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่อง PatiphanPhengpao นะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ